ไม่ดีมันงานกลางวัน
เออเหรอ
มันเยอะมันนับไปเหรอ
กลางวันเหรอไม่กลางวัน
มันงานกลางวัน
งานสิบงานสิบเอ็ดโมง
เออ
ถ้าสักสองทุ่มได้อยู่ ค่ะ
พี่ปาง
เหมือนพร้อมจะมาตอบ
เราเที่ยว เราเที่ยวบ่อยมากเลยนะคะ
เที่ยวอ๋อเมืองนอกใช่ไหมคะต่าง
อันนี้เริ่มยัง
เริ่มแล้วค่ะ
ประเทศใช่ไหมคะ
เริ่มแล้วเหรอ
คือจริงๆ อย่างที่สวิสเนี่ยพาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยค่ะ ส่วนปารีสเนี่ยพาพาเพื่อนไปเที่ยว
อืม
<laughs> เขาอ้างว่า ค่ะหมดแล้วค่ะ หมดโปรแกรมท่องเที่ยวแล้วค่ะ ช่วงนี้ทำงานค่ะ
ยังไงครับเป็นทริปที่แบบว่าฮิวใจตัวเองหรือเป็นทริปอะไรคะ
จริงๆ คือเพื่อนอะไปฮันนีมูนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่หนูเคยบอก แล้วก็อีกอันนึงคือจริงๆ เป็นการทำงานร่วมกันกับการท่องเที่ยวของที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะเขาอยากให้พาคุณแม่ไปเที่ยวก็เลยแบบคุณแม่อยากไปอยู่แล้วก็เลยไป
จริงๆช่วงที่ผ่านมาหลายคนเป็นห่วงความรู้สึกปางค่ะเอาถามเลยเออ
อ๋อ เขาเลยเหรอ
โอเคค่ะ
หลายคนเลยค่ะ
เออ
ใช่
หลายคนเป็นห่วงความรู้สึกปางเยอะมากเลยค่ะ
ก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จริงๆ หนูเข้าใจได้ว่าทำไมคือโอเคหนูแบบ ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย คนก็มาคอมเมนต์หัวใจให้เยอะมากๆเป็นพิเศษ ตอนแรกอยู่ที่สวิสก็แบบ เอออะไรหรือแบบตอนแรกก็เอ๊ะหรือเราร้องเพลงเพราะมาก <laughs> แล้วพอเสร็จก็เลยแบบอ๋อโอเคเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แต่จริงๆจะบอกว่าหนูแบบ ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ สภาพจิตใจโอเคมากๆแล้วก็แต่เราเข้าใจได้ว่าเขาเหมือนแบบให้กำลังใจมาด้วยความแบบบริสุทธิ์ใจอะคือเขาเป็นห่วงความรู้สึกเราจริงๆ จะให้หนูออกมาบอกว่าโอ๊ยหนูไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องให้กำลังใจมันก็แบบดูแปลกๆดูแบบเขาก็เขาก็หวังดีกับเราอะเนาะเราก็
อืม หรือเพลงที่เราเลือกแชร์เลือกร้องแต่ละเพลงนี่มันไปโดน
เอาจริงๆไหมคะเพลงที่หนูร้องเป็นเพลงรักเธอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนก็บอกว่าหนูดูในตาเศร้า
ในตาเศร้า
อืม
เออเหมือนจะร้องไห้
จริงๆ เอออะไรอย่างเงี้ยจริงๆค่ะหนาวค่ะหนาว
<laughs> อ๋อนะ
จริงๆจริงๆพอคนจะมาเชื่อมโยงกันอย่างนี้เราอยากจะอธิบายเขาเข้าใจมันหรือว่าอย่าง
ใช่ค่ะจริงๆก็อยากจะแบบอยากจะบอกเหมือนกันแต่ไม่รู้จะใช้โอกาสไหนที่จะบอกถูกไหมคะเพื่อที่จะให้มันดูเป็นธรรมชาติคือจริงๆหนูก็อยากอยากทำทุกอย่างเป็นธรรมชาติแล้วจริงๆเรื่องมันผ่านมานานมากๆแล้วค่ะผ่านมาปีหนึ่งแล้วแล้ววันนี้คือทุกอย่างอย่างตัวโต้งเองเนี่ยเขาก็ได้เริ่มต้น chapter ใหม่ไปแล้วซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับหนูค่ะอันนี้คือพูดจากใจจริงคือมีโอกาสได้แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วด้วยหมายถึงว่าแบบเอ้ยดีใจด้วยนะคือเขาเหมือนเป็นเพื่อนหนูคนนึงอะค่ะที่ เรารู้จักกันมาเป็นเวลานานมากๆแล้วก็ได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันแบบเป็นสิบปีอะค่ะมันการที่หนูได้เห็นเขาเริ่มต้นใหม่วันเนี้ยหนูไม่ได้เศร้าแบบที่ทุกคนคิดเลยค่ะแต่หนูรู้สึกว่า อธิบายอย่างยินดีมัน เหมือนเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เรารักแล้วก็เป็นห่วงวันเนี้ยเขากลับมามีรอยยิ้มอะค่ะ เขาสดใสมากๆนะคะ แล้วพอเราเห็นเราก็รู้สึกเออเนี่ยแหละคือความสุขของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คือกวางยืนยันว่ากวางหลุดออกจากเรื่องนี้แล้วจริง
ใช่ค่ะจริงๆค่ะแล้วแต่ว่าหนูเข้าใจได้ค่ะที่ว่าหนูจะต้องถูกโยงเข้าไปใหม่ไม่ว่ามันจะอาจจะผ่านเวลามาเป็นปีแล้วก็ตามแต่ว่านั่นแหละค่ะแต่จริงๆคือไม่มีอะไรเลยค่ะทุกๆเรื่อง
ป้าจริงจริงๆมันยากไหมกับการที่เรา อวยพรแฟนเก่าเขามีแฟนใหม่
ๆเออ
moment นี้มันยากมากหลายคนรู้สึกว่า
คือ
เออ
บางคนทำไม่ได้ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา
เออ
หนูทำได้อะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าด้วยความที่เหมือน
อืม
เราชัดเจนในความสัมพันธ์เราด้วยปางกับโต้งคืออย่างที่หนูบอกว่าตั้งแต่แบบจบความสัมพันธ์กันมาเราก็ชัดเจนในความเป็นเพื่อนมาตลอดเราเหมือนให้ระยะห่างกันที่ถูกต้องแล้วก็เหมือนแบบเออให้แต่ละคนได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าใดๆก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันแล้วก็ยังพูดคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆอยู่เพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้สนิทสนมเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่านั่นแหละค่ะอย่างที่หนูบอกจริงๆนะหนูดีใจแบบ
อ่า
เออมันเหมือนความรู้สึกมันแบบเหมือนได้เห็นเพื่อนมีความสุขอะแล้วเราก็จะมีความสุขไปเองโดยที่เราก็ หนูก็อาจจะไม่ได้ออกมาแสดงออกขนาดนั้นว่าหนูดีใจกับเขามากเพราะว่าเราเองก็อยากจะเหมือนให้ space กับ เขาเรียกว่าอะไร chapter ใหม่ของเขาด้วยจริงๆหนูไม่ได้อยากถูกโยงเลยแต่ว่าสุดท้ายมันถูกโยงอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเราต้องมีคุณของเราสักทีคุณก็จะได้เลิกห่วง
ใช่ไหมหรือต้องมีจะได้เลิกโยง
เอ
Chapter
หรือ
อ
ใหม่ของปรางเริ่มหรือยัง
ว่ามีเราไม่บอก
เออ
คะ
ไม่มีค่ะไม่มีช่วงนี้ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาคุยกับปางเลยเหรอ
อืม <laughs> ตอบว่ายังไงดีคือหนู
ตอบอย่างนี้คือหยุดเลยนะ
มี
หนูยังไม่พร้อมที่จะแบบไปออกเดทกับใครอ่ะ
อ่
อืม
เพราะว่าหนูแบบ
า
ทำงานเยอะการเวลาที่หนูจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครหนูรู้สึกว่าแบบหนูก็ต้องให้เขาเต็มที่ด้วยแต่วันนี้มันยังไม่มีความรู้สึกแบบ
อืม
วันว่างนะแล้วแบบอยากออกไปนั่งเดทเริ่มต้นใหม่กับใครอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีชายชวนเดทใช่ไหมเธอ ใช่ไหมเธอพูดแบบอย่างนี้เธอมีชาย
เออ
ไม่ได้แย่ง
ชวนเดท
จริงต้องมีคนมาจีบต้องมีคนมาจีบปาง
เออ
โอ้ยไม่น่าเล่าเลยเนี่ย
เออหลุดแล้วหนึ่ง
ประมาณนั้นแต่ว่ามันเหมือนเราก็ยังไม่ได้ไปถึงจุดที่เราแบบเอ้ยอยากเสียสละวันหยุดเพื่อที่จะออกไปนั่งศึกษาใครจริงๆมันไม่ใช่เรื่องแย่ค่ะคือทุกคนที่เข้ามาเป็นคนที่แบบ
อืม
nice หมดแต่ว่า เราเองมากกว่าที่แบบ เราอยากเก็บวันหยุดของเราไว้กับตัวเรามากกว่าที่จะแบบให้คนอื่นยังไม่พร้อมอ่ะเออ
พอพอได้ใช้ชีวิตโสดแล้วมัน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 สบายกว่าเหรอครับ
มันใช่ค่ะถ้าหนูว่างกว่านี้หนูก็อาจจะแบบพร้อมเปิดใจกว่านี้แต่ว่าตอนนี้คือยุ่งมากๆจริงๆค่ะ
แต่
หรือว่าหรือว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาเราไม่เคยโสดพอมันโสดแล้วรู้สึกว่า
ก็คือ เออ
เออมันเป็นช่วงเวลาของฉันแล้ว
มันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
ก็คือไม่เชิงเป็นตัวของตัวเองแต่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเรามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นคือเมื่อก่อนทำงานเวลาที่มีก็เอาไปใช้กับแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วพอตอนนี้มันกลายเป็นตรงนั้นอะมันว่างขึ้นมันเหมือนเราก็เลยได้เอามาใช้กับตัวเองทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบ
อ่า
เออมันก็ดีเหมือนกัน
เรียกง่ายๆคือเก็บเก็บเก็บวันหยุดไว้ให้ให้กับความโสด
เจอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
เจอเจอความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่ะแล้วผู้ชายคนนั้นเขาว่ายังไงอ่ะ
เออ
ผู้ชายเขาว่าไง
คนไหนเหรอคะ
เขาเขาจะมีความพยายามต่อในการขอเดทรอบต่อไปป่ะ
เออจะบอกว่าหนุ่มๆเขาเออ
เขาก็เข้าใจได้ค่ะหนูว่าเขาเข้าใจได้ว่าเราเรายังไม่พร้อมแล้วก็ จริงๆอยู่ในอยู่ในสถานะที่แบบค่อยๆรู้จักกันไปดีที่สุดค่ะ
อ่า
หรือว่าขอไปในวันที่เธอทำงานก็ได้เราไปรับไปส่งก็ได้อย่างเงี้ยเธออย่างงี้ป้า feel นี้ป้า
จริงมึงไปแย่งพวกมึงช่วง
เออ
ไม่รู้แล้วพอแล้ว
แต่ว่าเขาเขาหยุดทำเขาไม่หยุดทำคะแนนเลยใช่ไหม
ไอ้ยังไม่อยู่ทำไง
ไม่หนูว่าเขาเข้าใจได้แล้วก็กลายเป็นว่าก็ก็อยู่ในแบบมีระยะแบบนี้ไปดีกว่า
อ่า ยังมี space space
เราเราไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม
ไม่ได้กลัวการเริ่มต้นใหม่แค่แบบยังไม่พร้อมที่จะเริ่มอ่ะแต่ว่าอยากมีความรักไหมอยากมีเสมอค่ะ
แต่ก็รู้สึก
แต่เมื่อกี้ปางบอกว่ามีหลายคนแสดงว่าไม่มีทุกคนแสดงว่ามีหลายคนเข้ามาใช่ไหมอ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ปางบอกว่า แบบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมนะคะ
เข้ามาหลายคนใช่ไหมคะ
เป็น feel อยากรู้จักมากกว่าค่ะเพียงแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากจะเริ่มความสัมพันธ์กับใครแต่ว่ารู้จักได้ไหมรู้จักได้
อ่า
ฮอตเนอะ
ให้ให้ให้ space ของแต่ละคนเท่ากันไหม
ฮอตอยู่นะ
เท่ากันเท่ากัน
จริงเหรอ
เท่ากัน
เธอเขาเขาเขามาจีบเธอในรูปแบบไหนอ่ะคือแบบทักข้อความมาจีบหรือว่ายังไง
ไม่มีใครไม่มีใครล้ำหน้าใคร
ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนแนะนำค่ะ
เออ
อ่าส่วนใหญ่เป็น
โอ้มึงเอาเบอร์เพื่อนมาดิ
อ่าขอขอ
เออ พี่อยากได้เบอร์เพื่อนจังเลยอ่ะ
ขอขอเบอร์คุณแนะนำหน่อย
แต่บอกเพื่อนไปแล้วว่าพอแล้วไม่ต้องแนะนำแล้วค่ะ
โอ
คือเพื่อน้เสิร์ฟตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่คือพอแนะนำมาแล้วเราอ่ะไม่ได้คุยกับใครเลยมันจะดูไม่ดีมันจะหมายถึงว่าเขาก็จะรู้สึกว่าอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหนูไม่ได้อะไรเลยค่ะแค่ยังอยากใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อน
ก็คือเปอร์เซ็นต์ส่วนมากคือนอกวงการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ในวงการมีไหมครับ
อะไรเนี่ย
เอามี
เออดูมีอาการอ่ะ
มี
อยากรู้ว่า
เออ
balance ไหมนอกในอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ในวงการไม่มีไม่มีค่ะ
ถ้าถ้าถามตรงๆคือรู้สึกว่าเราฮอตไหม
คือมันมีคนอยากรู้จักแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าแบบเขาอยากจะจีบเราเขาก็แค่อยากรู้จัก
คือในวงการที่บอกว่าไม่มีนี่ไม่มีเพื่อนแนะนำมาแต่คือเขาทักมาเองอย่างนี้ป่ะเธอ
คือถ้าหนูไม่ได้เริ่มคุยกับใครหนูจะไม่นับว่าเขาจีบหนูอะ
โอเค
อ่า
อืมมั่นใจ
สบาย
เออ
ก็คือศูนย์ศูนย์คนศูนย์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 
โสดโสดอ่ะโสดอยู่โสดอยู่ยังไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่
ใช่ค่ะยังไม่มีเวลา
อู้เพลงอิงเลยนะ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ